คนิคแรกเลยนะคะ นั่นก็คือหัวข้อของคุณจะต้องชัดเจน โดดเด่น และตอบโจทย์กับลูกค้าค่ะ ในวันนี้นะคะ หัวข้อของใครค่ะ ที่ใช้ในการทำคลิปนะคะ ยังไม่โดดเด่นยังไม่ปังนะคะ ยังไม่เป็นที่สนใจค่ะ จะต้องรีบเลยนะคะ รีบกลับไปดูคลิปของตัวเองค่ะ แล้วคลิปใหม่ๆนะคะ ก็รีบปรับปรุงค่ะ ให้ตอบโจทย์กับผู้คนมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคที่สองค่ะ นั่นก็คือเสื้อผ้าและการแต่งหน้าค่ะ ในวันนี้นะคะ ถ้าเสื้อผ้าสีสันของเสื้อผ้าคุณค่ะ ยังเป็นสีดำขาวนะคะ สีเทา สีโทนพาสเทล สีโทนจืดๆค่ะ ก็จะช่วยในการดึงดูดสายตาผู้คนที่จะมาหยุดนิ้วดูคลิปของคุณน้อยลงค่ะ แต่ถ้าในวันนี้นะคะ คุณแต่งสีที่มีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ คนก็จะกลับเข้ามาดูคลิปของคุณกันค่ะ เพราะว่าสีสันนี้นะคะ ก็จะไปโดดเด้งที่ฟีดเขาค่ะทำให้เขานะคะ อยากที่จะเข้ามาดูคลิปของเรากันค่ะ และการแต่งหน้าและสีลิปนะคะ ก็ต้องโดดเด่นเช่นเดียวกันค่ะ บางคนนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ ก็โดดเด่นค่ะ บางคนนะคะ สีแดงก่ำก็โดดเด่นค่ะ บางคนนะคะทาลิปสีแดงเข้มก็โดดเด่นค่ะ ก็เป็นสามสีที่แนะนำนะคะ ที่สำหรับผู้หญิงนะคะ ก็อยากจะลองแต่งหน้าดูกันค่ะ แล้วคุณจะยิ่งรักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะเป็น